พระศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้า ขอเหล่าอัญเชิญเหล่าเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ทั้ง 16 ห้องชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล อันสิงสถิตในเบื้องทิศทั้งแปด ตั้งแต่ทิศบูรพาเวียนมาบรรจบทิศอีสาน เบื้องบนนภาอากาศเบื้องล่างเป็นพระธรณี พร้อมทั้งพระเกศบดี จงให้สำเร็จเสร็จกิจดังเจตจำนงหมาย ให้มีพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์สมกับที่คณะเจ้าภาพสาธุชนท่านทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างรูปเหมือนเพื่อเป็นเครื่องกตัญญูกตเวตาพีสักการะบูชา สืบต่อไปในกาลเบื้องหน้านี้เทอญพระเจ้าค่ะ ได้บูชาขันครูขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินไหลนองทองไหลมา มั่งมีศรีสุข ภูตผีปีศาจ สิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามากล้ำกราย เดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีชัย นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนฝันได้เงินแสน ตื่นมามีเงินล้าน วิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือน จะไปประกอบธุรกิจการงาน สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวล ใครที่เสี่ยงโชคแล้วให้มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอเชิญเทพไทยทุกองค์จงตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ งานมหามงคลเพื่อความสมบูรณ์พูนผลของปวงข้าพระพุทธเจ้า จงทุกประการเทอญ ปี่พาทย์บรรเลงเพลงประเชิญ เพื่ออัญเชิญเหล่าเทพเทวา อีกท้าวโลกบาลทั้งสี่ ได้เสด็จลงมาเพื่อร่วมประสิทธิ์ประสาทปิดพิธีเททองหล่อ
บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิต ให้เกิดปัญญา เรียกว่าทานศีลภาวนา เรียกว่าทานศีลภาวนา โยมต้องทำให้ครบทั้งสาม นั้นเรียกว่าพระรัตนตรัย เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่น เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่น สว่างไสว มีกำลัง ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น คำอธิษฐานของคนที่มีสมาธิจิตใจแน่วแน่ จะสำเร็จ จะสำเร็จ จะสำเร็จแน่นอน